สวัสดี เวลานี้ หลวงพ่ออยู่ที่ประเทศแคนาดา ประเทศแคนาดาเนี่ย มันกว้างใหญ่ไพศาล เรียกว่า ใหญ่ที่สุดในโลก มีเนื้อที่มากกว่าประเทศไทยเรา ถึงกว่า10 เท่า แล้วก็ยังมีสิ่งที่แปลกประหลาด คือว่าที่แคนาดานี่มันจะเป็นกลางวัน และ เมืองไทยก็จะเป็นกลางคืน พอเมืองไทยเป็นกลางวัน แคนาดาก็จะเป็นกลางคืน ไอ้โลกนี้มันก็กลมมันก็แปลก แต่เมื่อมาอยู่แคนาดาแต่ก่อนไม่เคยเห็น snow ก็ขาวเหมือนกันกับสีขาวเนี่ย เวลามันตกมันจะขาวทั่วไปหมด มันก็เป็นที่น่าแปลกใจดี ฝนตกลงมาแท้ๆทำไมมันกลายเป็นสโนว์ไปได้ วันนี้ก็จะต้องพูดถึงเรื่องมงคลต่อ มงคลในข้อที่จะพูดต่อไปนี้คือ สมณานัญจะทัศนัง การเห็นสมณะ สมณะคือใครท่านทั้งหลาย สมณะคือผู้ที่สงบระงับจากบาป หรือเป็นผู้ที่สงบ ท่านผู้นั้นจะเป็นใครก็ได้ แต่ว่าท่านเป็นผู้สงบ ท่านเป็นผู้ระงับจากบาป เมื่อไปเห็นท่านแล้วเนี่ย มันจะเกิด อนุตตริยะ คือเกิดความ ประเสริฐขึ้นมาในใจคือเรียกว่าทัศนานุตตริยะ คือการที่ไปเห็นในสิ่งที่ชั่ว ในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย มันทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ แต่ไปเห็นในสิ่งที่ดีเนี่ยมันทำให้เกิดความสบายใจ เพราะฉะนั้น ที่พระองค์ได้ตรัสว่า สมณานัญจะทัศนัง การพบสมณะ เป็นการทำให้จิตใจเอิบอิ่ม เพราะฉะนั้นคำว่าสมณะจึงไม่ได้ถือว่าเพียงว่า เขานุ่งเหลืองห่มเหลืองเป็นพระภิกษุเป็นสามเณร ก็จะถือว่าเป็นสมณะถ้าหากว่า เพียงแต่ นุ่งเหลืองห่มเหลืองแต่ว่าไม่ได้มีความสงบไม่ได้ตั้งใจระงับจากระงับบาป หรือว่าเป็นสมณะแต่ ข้างนอกภายในจิตใจไม่ใช่สมณะ หรือว่าประพฤติผิดในทำนองคลองธรรมด้วยมวินัยด้วยประการต่างๆ ก็ไม่ใช่สิเพราะฉะนั้นการที่ไปเห็นผู้ที่ประพฤติลามกอนาจาร มันทำให้เกิดกิเลส มันทำให้เกิดยั่วกิเลส มันทำให้เกิดความต้องการอยากได้ มันต้องการเกิดความที่อิจฉาริษยาเกิดขึ้นมาจากการเห็น ในสิ่งที่ไม่เป็นคน ไม่เป็นมงคล เพราะฉะนั้นคำว่าทัศนานุตริยะท่านถึงกล่าวด้วยการเห็นพระพุทธเจ้าการเห็นพระธรรมการเห็นพระสงฆ์ เมื่อ เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้หมดจากกิเลสแล้วพระองค์เป็นผู้ประเสริฐแล้ว ผู้ที่ เห็นพระพุทธเจ้าและมีความเลื่อมใส ก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ อย่างที่ในมหาสมัยสูตรท่านแสดงว่าพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิจฉันติอปายภูมิง มนุษย์สังเทหังเทวกายัง เมื่อผู้ใด มาเห็น ทัศนาเห็นพระพุทธเจ้าเกิดความเลื่อมใสแล้ว เขาละจากร่างกายนี้เขาจะได้ร่างกายเทพ มนุษย์สังเทหัง แปลว่าละจากกายจากมนุษย์เทวกายังก็จะได้กายเทพอย่างนี้เป็นต้น ในเมื่อเราเห็นพระธรรม เรามองดู วัดวาอารามเรามองดูคัมภีร์เรามองดูตัวหนังสือที่ท่านเขียนไว้ว่าอันนี้เป็นธรรมะ วิริเยนะทุกขมัจเจติ ผู้ที่จะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรนี่เราเห็นพระธรรมเราอ่านหนังสือ หรือว่าขันติพลังวยตีนัง ขันตินี่เป็นกำลังของผู้ บำเพ็ญพรต อะไรอย่างเนี้ย เมื่อเราได้ไปเห็น คำสอนเขาเรียกว่า ทัศนานุตตริยะ การเห็นที่มีความประเสริฐ และเห็นการเห็นพระสงฆ์ พระสงฆ์นั้นท่านจัดไว้สี่จำพวกคือ สุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนยายปฏิปันโน สามีจิปฏิปันโน สุปฏิปันโนท่านเป็นผู้ปฏิบัติดี ไม่ใช่เป็นผู้ปฏิบัติที่มีความ โลภโมโทสันหรือปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นั่นท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีเขาเรียกว่าสุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโนท่านปฏิบัติตรงต่อธรรมต่อวินัย ญายปฏิปันโนท่านปฏิบัติสมาธิภาวนาต้องการออกจากทุกข์ สามีจิปฏิปันโนท่านปฏิบัติบรรลุแล้วอย่างนี้ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยควรอัญชลีกราบไหว้ควรทำทักษิณาทาน อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะเป็นนาบุญของโลก ใครได้ทำบุญด้วยทำกุศลด้วยก็ถือว่าได้อานิสงส์ เพราะฉะนั้นคำว่าทัศนานุสริยะนี้ จึงเป็นมงคล ตรงกันข้ามกับ ตรงกันข้ามก็คือว่าได้ไปเห็นในสิ่งที่ลามกอนาจารหรือไปเห็นในสิ่งที่เขากำลังต่อสู้หรือไปเห็นในสิ่งที่เขากำลังทะเลาะวิวาทหรือว่าได้ไปเข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทะเลาะวิวาทกัน ยกหมู่ยกพวกทะเลาะวิวาทกันก็เพราะความที่ว่า ไม่ได้เห็นผู้สงบระงับเพราะฉะนั้นในมงคลข้อนี้จึงเป็นสิ่งที่น่าคิดว่า อนุ คำที่ว่า ทัศนานุตตริยะคำที่ว่าทัศนานุตตริยะเนี่ย ควรที่จะให้พวกเราพากันคิด คืออย่างน้อยที่สุดเราได้ไปกราบพระพุทธเราได้มองเห็นพระพุทธรูปแม้ว่าจะเป็นอิฐเป็นหินเป็นปูน แต่ว่าเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เรียกว่าไป เมื่อได้ไปเห็นและกราบไหว้เราก็กราบไหว้ว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ อย่างนี้เป็นต้นเรากราบไหว้พระพุทธเจ้า มันก็เป็นบุญเป็นกุศลแก่พวกเรา เพราะฉะนั้นในมงคลข้อนี้ท่านทั้งหลายจงพากันจำไว้ให้ดีแล้วเราหาทางว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเราได้มีการทัศนานุตตริยะให้แก่ตัวของเราครั้งหนึ่งไหม อย่างที่ พระทั้งหลายในวัดวาอาราม ท่านก็เข้าไปสวดมนต์ ในโบสถ์ในวิหาร โบสถ์วิหารก็มีพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระพุทธรูปเราได้ไปกราบไหว้ก็เรียกว่าทัศนานุตตริยะ ในระยะเวลาหนึ่งระยะหนึ่งวันหนึ่ง เราได้มีทัศนานุตริยะไหมขอให้พากันคิดว่าทัศนานุตริยะนั่นคือเอตมังคลมุตตมังสวัสดี
สาธุ